โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมโอเค ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเกาะโชกุนนะครับ แล้วก็สอนซื้อด้วย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเรื่องราคาเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปดู แต่ตอนนี้ผมมี สามร้อย ล้านนะครับ จริงๆจะเอาไปซื้อนารุคานะคามินะครับ เออ แต่ว่า <laughs> ขี้เกียจฟาร์มเปล่าหรอกไม่ใช่ไอเซิร์ฟ วี พี หมดนะครับ แล้วผมขี้เกียจเติมใหม่อะคือผมไม่ค่อยได้เล่น Roblox แล้วไง ก็เลยไม่ได้เติมนะครับ เออ ก็ห่างหายกัน Roblox ไปนานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเกาะธรรมดาก่อนดีกว่า <coughs> นี่เป็นไง โอ้โห ไอ้เชี่ย เฮ้ย เกาะธรรมดาแม่งเท่นะเว้ย มีหลอดอะไรด้วย อันนี้หลอดน่าจะมาจากที่ว่าเราแบบว่า คือถ้าหลอดมันหมดเนี่ย เลือดเราจะลดนะครับ โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดหลอดมันหายไปถึงครึ่งนะ เลือดเราจะไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้ามันยังเต็มอยู่ มันก็ยังเพิ่มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกาะอันนี้มันจะดีกว่าหรือเปล่านะ นะ อืม มันดีกว่ายังไงอะชูกุนะมังให้แบนอันเบรก กัน กันได้หก หก หกสิบเจ็ด damage โอเค เราซื้อไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เราซื้อแล้วฮะ มาดูกัน อือหือ แม่งไม่เฟี้ยวเลย <laughs> โอ้โห ทุกคน เหมือนว่าสีที่ผมใช้มันจะไม่ขาวจั๊วนะ โอ้โห โคตรลาวอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร ผมยังมี ผมยังมีเงินเปลี่ยนกลับอยู่นะ แต่ว่ามันดู <laughs> โคตรหม่นนะครับ คือสีผมมันไม่ใช่สีขาวไง มันออกเทาๆอ่ะ เออ มันเลยไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าผมส่วนตัวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ไอ้เกาะ ไอ้เกาะเวนเนี่ย <laughs> คือมันดูแบบแปลกๆนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนตัวละครก่อนนะ โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ในตัวละครนะ <laughs> เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอไปปั่นคนนิดหน่อยนะครับ ก่อนปิดคลิปนะ เออ โอ้โห เฮ้ย สวัสดีเพื่อน อุ้ย แกมันเร็ว มันจะจ้วงเราครับ นั่นว่าแล้ว เฮ้ย เอาแม่งเลย เอาแม่งเลยเพื่อน เอาดิ เอาดิ โอ้โห หนี หนีตายเลย ฮ่อนเกิน คือแบบว่าทำอะไรผมไม่ได้อะครับ น้องๆ ไก่เกิน นี่ว่าไก่ <laughs> โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ไอ้หน้าตูด แต่กูก็จ้วง อันแน่ ใส่อาตะก่อนครับ อยากรู้ว่าอาตะผมแม่งโหดแค่ไหน ฮะ ถูกตัววะ โอเค ถูก เอ้ยเอ้ยแตกโง่ easy easy guys คือแบบว่าพี่ก็โหดเกินนังนะฮัง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาแล้ว เฮ้ยมันจะฆ่าผมป่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น นารุคามิแม่ง เอาเด้เอาเด้ มึงทำร้ายพี่ใหญ่กูเหรอ เออแตกไปดีโง่ อุ้ยเฉียวนะเกือบโดนนะคือถ้าโดนนี่ผมพุ่งนะ ไม่ได้พุ่งหนีอะ พุ่งไปฆ่าแม่งอะ ไหนใครซ่าใครซ่าพี่ใหญ่กูสัส นาลุงนารุอยู่ไหนวะ นารูนารู เอ้ยสวัสดีเพื่อนฮู้แม่สาวน้อย สนใจบอกแดกกับพี่ไหมจ๊ะ เอ้ย มึงไม่ตอบเลยสัตว์เดี๋ยวมึงตาย เฮ้ยนี่มันนารุนี่หว่า ใช่ปะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ โอเคครับ เอ้ย เล่นใหม่นี่นา อะโถ มาแล้วกันดั้มเอาละกระโดดฟิว เดี๋ยวมันจะปล่อยน้ำพุแน่เลยครับเรายังไม่อยากดูน้ำพุ มันใช่นารูปวะทุกคน ผมว่ามันน่าจะใช่นะ เดี๋ยว คือ เคยเคยเห็นศพอนาฏกรรมไหมครับสังหารหมู่เนี่ย คือทำไมมัน แบบว่า มันแหลกๆมันมันแหลกๆโดดมาแล้ว แล้วเซิร์ฟแม่ง ping อะไรเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเอาเอา อุ้ย สวยเลยสัสเอ้ยสวยแล้ว กูไปฆ่าศกนาฏกรรมไม่นะ กูไม่ได้ตั้งใจไปแล้วเพ่นแล้วจ้า เพ่นแล้วจ้า เฮ้ยมันจะตามมาฆ่ากู นั่นสิครับ นั่นคือสัตว์ผู้หิวกระหาย ที่อยากจะมาแก้แค้นกับผมใช่ไหมครับดูนั่นครับเราเจอแล้วหมาน้อยตัวนั้นโอ้โหกระโดดขึ้นหลังคาไปโอ้โหแล้วเขาก็ตูม แล้วก็ฟาดโชโชเดเชบุลงตึกไปแล้วนะครับแล้วก็โดดขึ้นมาแล้วก็มาอ้าวไม่ใช่มาหากูโอเคกูเมื่อเมื่อกี้เกือบนะเกือบพุ่งนะพุ่งพุ่งหนีเลยสัตว์ <laughs> อ้าวเฮ้ย เอาเอาเอา เอาอันนี้ในป่วนไปทั่ว เราจะขอไม่ยุ่งนะจ๊ะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ผมจะขอดู เฮ้ย ใช่นารุวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมีสองตัวครับ ไออีกตัวหนึ่งคืออะไรวะ มันคือตัวเหี้ยอะไร ไอเนี้ย ไออะไรวะ โนโร ไอไข่ไก่กาบวะ มันชื่อหาอะไรวะ ผมลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานนะ ไอตัวนั้นอะ ที่มันไอเนี่ย โนโรแบบดาบอะนะ เออ นะครับ มันแบบว่ามันก็ มันมีตัวนั้นอะโนโรแดง โนโรดาบแดงนะ ที่มันเป็นศัตรูผม แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเพื่อน นายคงไม่เข้าใจผิดว่าเรากำลังทำร้ายนายใช่ไหม หวังว่านายจะบอกว่าใช่นะ <laughs> เราเพ่นดีกว่าครับ อุ้ย เราเจอถ้ำ โอ้ เราเจอบ้านทุกคนอ้าวไอ้สัส เฮ้ยทุกคน เราเจอ เอ้ยเอ้ย เฮีย เฮียแล้ว นี่มันสงครามมรณะ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย ผมโดนรังแก ผมหนีอะนะ โอ้โห ตอนนี้ฝูงปูยักษ์นะครับ ก็กำลัง เอ่อ ตกมันนะครับ ปูตกมัน แล้วก็เขากำลังทำร้าย เขาโดนกุ้งครับ เขาโดนกุ้งแห้ง กุ้งแห้งได้วิ่งมาหา มาทางตึกผม แล้วก็กลับเข้าไปในฝูงชน อู้ จากนั้นมีทารารัตนะครับ ทารารัตเบาๆได้เกิดกำเนิดขึ้น พร้อมกับหมาบินได้ โอ้ หมาเยอรมันเย็ดเป็ดชัดๆ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ปู ปูยักษ์ก็ได้อาละวาดเรียบร้อย เขาทุบไปทีหนึ่ง แล้วเขาก็บุ้ม ฟูโดนกูไหมน่า ไม่โดน โอเค เริ่มมันลด อู้ ตอนนั้นเราเจอกุ้งแห้งครับ กุ้งแห้งครับ ยังไง กุ้งแห้งยังไงครับ วิ่งพุ่ง วิ่งมาจ้วงผมหรือเปล่า อุ้ย เราเจอกองทัพโชกุน เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เราก็เป็นโชกุนเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม อู้ ไอเชี่ยนี่แม่งเหมือนกันดั้มเลยว่ะ <laughs> ไอแดงอะ อู้ ไอนี่เหมือนแบบปิกาจูอะ <laughs> เหมือนปิกาจู เฮ้ย ดูเหมือนเราจะได้เข้าสังคมฮะ แต่ว่าแม่งเฮียอะไรกันนะ โอ้ย เฮ้ย พุ่งไปพุ่งมาอย่างกับพุ่งราวนี่ เอาสวยแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันไอ้เฮียนี่นี่นะ เฮ้ย นี่มันไอ้เฮียนี่นี่นะ เดี๋ยวก่อน จำแล้วครับ ไอ้ ไอ้ม่วงม่วงน่ะ ชมพูน่ะ มันคือ มันคือโนโรดาบครับ เฮ้ย หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน นายอยากตายใช่ไหม วะ กูจำมึงได้แล้ว โอ้ย เอามันเอามันเบิร์น เอาโนโรม่วงนี่ โนโรม่วงเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โนโรเฮียอะไรวะ เอาเฮ้ย ใครแม่งปล่อยระเบิด โย่ อุ้ย เอาละครับทาทาระเดือดครับจังหวะนี้ยังไงทาทาระยังไงเอาจังหวะนี้ทาทาระเบาๆได้ต่อสู้กับเอ่อ คาตานะซีซีคาตานะ <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ครับพุ่งพุ่งไฟไปแล้วพุ่งเรา จังหวะนี้ทาทาระเบาๆก็ จับไปโดนนะครับโดนโตโลพุ่งจ้วงไปทาทาระเปิดโดนโนโลปล่อยเห็ดยักษ์โอ้โหโนโลโดนไฟ ไฟจากทาทาระเบาๆเผาเรียบร้อยแล้วทาทาระเบาๆก็ได้ ดื่มด่ำ น้ำเลือด ของ ซีซีคาตานะ อู้ดูนี่ครับเราเจอฝูงกุ้งแห้งครับสองตัวเลยแล้วก็มีกันดั้มนะครับกันดั้มเออกันดั้มที่แท้จริง ที่แท้ทรู เฮ้ย แต่แล้วเราก็มีหลังคาบ้านนะครับเออมีหลังคาแล้ว เย่เป็นบ้านที่สุดยอดเลยเฮียกูดีที่นะ แต่วันนี้ครับโอ้โห กันดั้มได้ กลายเป็นเอ่อ เอ่อมนุษย์เนรฉานเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้พวกเนรฉานพวกนี้มันก็ยืนนิ่งแล้วก็ไอ้กุ้งแห้งสองตัวนี่มึงยืนทำควยเลยเนี่ยอุ้ยแม่งสีเดียวกันเลยนะ สีที่หนึ่งมันอะสีหนึ่งมันอะสีหลักมันอะสีเดียวกันเลยเลยเหมือนเป๊ะเลยวะเออเป๊ะเลย แล้วสีสองมัน ไม่เหมือนนะคนหนึ่งสีเหลืองคนหนึ่งสีออก ชมพูชมพูหน่อยขาวๆชมพูชมพู จังหวะนี้ครับโอ้โหเบคอนแฮร์ได้ทำการฟาดไป และ จังหวะนี้ก็เกิดภัยพิบัตินะครับทุกคนอาละวาดกันใหญ่เพียงเพราะ เอ่อเบคอนแฮร์นี่ได้สะบัดทุกคนออกจากกันนะครับทำให้ มึงมึงอยากใส่เดียวกูเหรอ ฮะมึงอยากใส่เดียวกูใช่ไหมฮะ อ้าว อ้าวได้เล่น ได้เล่น ได้เล่นนะ กูเพลเร็วกูเพลเร็ว มามึงมาใครอยากสู้กูกูมึงมามึงเดินมาตรงนี้ กูยืนรออยู่กูยืนรออยู่นะ ผมยืนรออยู่นะจ๊ะ นี่เรายืนหันหลังครับ เอ๊ะแล้วมีใครมามองเห็นผมหรือเปล่านี่ผมคิดว่าผมน่าจะเนียนที่สุดในโลก เฮ้ยเฮียแม่งออกเลยเหรอ กินไป มันหายไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ ทำตัวว่าเนียนๆครับ นี่เราอำพรางไปกับเสาไฟ นี่เราได้อ่า ลัดเสาไฟเป็นที่เรียบร้อย โอเค ครับ ตอนนี้เราก็จะถอนมันขึ้นเอ้ย โอ้โห ไม่ออกครับ แน่นโอ้ยสัตว์ เหมือนกูเอ๋ออะ คือกูกูเอ๋อเฮียไหน หวัดดีเพื่อน หวัดดีซีซีคาตานะ โอ้โห แรงอุ้ยมึงพูดเฮียอะไรอ่ะ โอ้โหเออ what what the fuck คุยเฮีย มึงพูดอะไรของมึงวะ เออ ทุกคนครับ ช่วย ช่วยแปลให้ผมฟังหน่อยนะครับ มันพูดเฮียอะไร มันด่ากูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าผมผมโดนมันด่าว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ทุกคนครับ เคยเห็นศพนาฏกรรม ที่เกิดกับ ทาทารัตเบาๆกับพวกของเขา โอเคนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะทำโศกนาฏกรรม ที่ไม่มีใครสามารถตามตัว ฆาตกรได้ เพราะว่าฆาตกร <laughs> จะหนีไกลออกไปจากโลกนี้ สวัสดีเพื่อน โอ้ ทำไมนายต้องกลับเป็นร่าง พวกมนุษย์เลยล่ะจ๊ะโอ้ยเจ็บเลยเนาะ อ๋ออ๋อเฮ้ย เราเจอเคซี่กาย โอเค อ่ะ ยำยำยำ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน มันอยู่กันเป็นฝูง งั้นมึงตายปั๊บปั๊บปั๊บ ไปเลยจ้า เพนแล้วจ้า เพนแล้วจ้า ไอ้เหี้ยกูตายแน่เลย กูไม่กล้าหันหลังว่ะ <laughs> ไปแล้วจ้า เฮ้ย อะไรโกทูอะไรกันอ่ะ ผมคิดว่าพวกมนุษย์หน้าโง่พวกนั้นคงไม่เห็นผมนะครับ มันคงบอกว่า เฮ้ย นั่นมันเกิดอะไรขึ้น อะไรล่ะ เขาไปไหนแล้ว เขาคือใคร เขาต้องการอะไร ไอเด็กเอ๋ย ไอเด็กโง่ ไอควาย มึงเอ๋อปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเด็กปัญญาอ่อน เฮ้ กูโดนเด็กปัญญาอ่อนฆ่า แล้วมันก็วิ่งหนีไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เออ นั่นคือประโยคเด็ด ประโยคดีที่พวกพวกนั้นกำลังจะบอกผมอยู่ และผมอยากเข้าไปในตึก เฮ้ สวัสดีเพื่อน โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับใครนะครับ ก็ Roblox ก็อาจจะไม่ค่อยได้ขายนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ถ้าเกิดโลกูนมันไม่มีอัปเดตอะไรนะครับ ก็คือเพราะว่า เพราะว่าอะไรนั่นหรอ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าผมนั้นอ่ะ คือขี้เกียจเล่น Roblox แล้วอ่ะ คือมันหมดวัยแล้ว มันหมด ยุคผมแล้วนะ คือผมเล่น Roblox มานานมากแล้วนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจดีนะครับ ผมเล่นมาตั้งแต่ พี่แป้งซีบิงเนี่ยถ่ายเกม Roblox นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ผมรู้จักเกมนั่นแหละ คือตอนนั้นมันได้เก่ามากเลยนะ ประมาณ สี่ปีที่แล้วปะเออ ไม่รู้นะฮะ ก็ประมาณนั้น โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้คงได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เออ สวัสดี เออ เฮียปิดไปเดี๋ยว